ลืมราคาของ Chery jaecoo ไฟว์ EV ไปให้หมดเลยนะครับ นี่อาจจะเป็นหายนะครั้งใหม่ก็ได้ของค่ายญี่ปุ่นในประเทศไทย ถ้าคุณคิดว่าคุณเคยว้าวกับการรุกตลาดของเชอรี่โดยเฉพาะรถยนต์อย่าง jaecoo ไฟว์ EV ที่สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้มากขนาดนั้นนะครับ บอกเลยว่าคุณอาจกำลังจะคิดผิดไปถนัดก็ได้ เพราะว่าล่าสุดข่าวที่กำลังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย จากภาพล่าสุดจาก Autolifethailand นะครับ ยืนยันมาแล้วว่า WULING ประเทศไทยจะเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเขานะครับจะเข้ามากดดันด้วยตัวเขาเองเลย ซึ่ง WULING จากประเทศจีนที่มียอดขายถล่มทลายแล้วก็ถูกอันดับต้นๆในประเทศจีน เขาไม่ใช่แค่เข้ามาขายธรรมดาแล้วนะครับ แต่จะเข้ามากดดันด้วยบริษัทแม่ด้วยตัวเขาเองเลย ข้อความที่เราเห็นจาก Autolifethailand มันชัดเจนแล้วนะครับว่า WULING จะบุกในประเทศไทย แล้วก็ประกาศตั้ง WulingThailand โดยบริษัทแม่ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือของ EVPrimus นี่คือการเคลื่อนไหวที่ประกาศกร้าวว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆแล้ว แต่จะมากวาดล้างตลาดรถยนต์ไทยในทุก segment เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะราคาเริ่มต้นที่สุดช็อกถึง สองแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมี สี่ เหตุผลนะครับ กับการมาของค่ายรถยนต์ที่ชื่อว่า WULING มันจะสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าเป็นจุดจบของค่ายญี่ปุ่นได้เลยหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาไล่เรียงให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันนะครับ สำหรับใครที่นอนไม่หลับเพราะว่าเครียดจากสงครามราคาที่ WULING จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับ แอดอยากให้ลองทานแมกนีเซียมเป็นตัวช่วยดูแอดเองก็ทานบ่อยนะครับ มันช่วยทำให้เรานั้นหลับง่ายขึ้นแล้วก็ลึกมากขึ้นไม่ตื่นกลางดึกนะครับ ซึ่งแมกนีเซียมนั้นเป็นตัวช่วยทำให้ผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินได้ เป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการนอนหลับนะครับ ซึ่งวันนี้แอดนำมาปักตะกร้าให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อกับเรานั้นได้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับที่ WULING นั้นน่ากลัวเหลือเกินถ้าเข้ามาในประเทศไทยก็คือ ยอดขายในประเทศจีนนั้นเป็นเครื่องการันตีได้อย่างดีเลยทีเดียว WULING นะครับถือเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มียอดขายติด top five ของประเทศจีนอย่างสม่ำเสมอ ในกลุ่มรถยนต์นั่งรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับแซงหน้าค่ายยักษ์ใหญ่อย่างมากมายด้วยรถอย่างฮงกวงมินิ อี วี แล้วก็WULINGBinguo ที่ทำยอดขายถล่มทลายทำให้เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือในตลาดของประเทศจีนนั้นสูงมาก พวกเขาไม่ใช่แบรนด์ no name เหมือนเนต้งเนต้าอะไรพวกนี้นะครับ แต่เป็นเครื่องจักรทำเงินเลยที่รู้ดีว่าตลาดในประเทศจีนรวมถึงในประเทศไทยนั้นต้องการอะไรนะครับ สถานะของ WULING ในจีนตอนนี้นะครับ อยู่ใน top three ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนตลอด สองพันยี่สิบสี่ จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนของเขานั้นกว่า หกแสน คันต่อปี ซึ่งสูงกว่าค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota แล้วก็นิสสันในประเทศจีน หรือแม้แต่เทสลาในแง่ของจำนวนคันนะครับ ซึ่งไม่ใช่มูลค่ารวมทั้งหมด แต่ก็ต้องถือว่าน่ากลัวมากๆ จุดเด่นในการทำตลาดของWULINGก็คือรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะถูกใจคนไทย ด้วยรถอย่างฮงกวงมินิ อี วี แล้วก็WULINGBinguo ซึ่งกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของคนจีนของหลายๆคนเลยทีเดียว เพราะว่าราคามันเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง แล้วแถมยังมีbackup จากยักษ์ใหญ่อย่าง SAIC แล้วก็ General Motors ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้ก็ถือหุ้นของWULINGอย่างมากนะครับ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือทั้งในด้านเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีอีกด้วยนะครับ เรียกว่าไม่เจ๊งง่ายๆจากประเทศไทยแน่นอน ข้อต่อมานะครับก็คือการที่WULINGในประเทศจีนนั้นเขาเข้ามาทำตลาดเองในประเทศไทยตรงนี้คือจุดแข็งเลยทีเดียว การที่เข้ามาเองนะครับ คล้ายๆกับค่ายเชอรี่ที่บริษัทแม่นั้นเขามีบทบาท มันก็จะช่วยทำให้เห็นถึงความจริงจังที่จะบีบราคาแล้วก็นำสินค้าเข้ามาหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เหมือนกับที่WULINGนั้นเคยทำสำเร็จในประเทศจีนแล้วก็อินโดนีเซียแล้วนะครับ แล้วล่าสุดอย่าง Autolifethailand ก็ยังมีการเผยไตว่ารุ่นเริ่มต้นของWULINGนั้นอาจจะเริ่มต้นที่ สองแสน กว่าบาทนะครับ โอ้โห ถ้าข่าวนี้เป็นจริง ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยอาจจะถึงขั้นล่มสลายเลยก็ว่าได้ ราคาขั้นต่ำของWULINGฮงกวงมินิ อี วี ที่เคยขายในประเทศจีนนะครับ เขาเคยขายราคาต่ำสุดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แสนห้า นะครับ แล้วเคยลดจุกๆโหดๆเนี่ยช่วงพีคๆนะเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถือว่าเป็นค่ายที่ลดแลกแจกแถมเนี่ยยิ่งกว่า BYD เลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังมีข่าวด้วยนะครับว่าที่เขาบอกว่าจะเอา สองแสน กว่าบาทเข้ามา เราก็ไปส่องรถของเขามานะครับ ก็จะเป็นจื้อกวง อี วี นะครับทรงเคคาที่มีราคาประมาณนี้ตัวใหม่ของเขานะครับ เคยเปิดราคา presale ในประเทศจีนด้วย สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หยวนนะครับ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ตัวถังแล้วก็ดีไซน์นั้นเหมาะที่ใช้ในเมืองอย่างกรุงเทพมากมายเลยนะครับ มิติตัวถังความยาวประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ฐานล้อ สองพันหกร้อย นะครับ เป็นทรงกล่องแบบคอมแพคด้วยหลังคาค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้ภายในรู้สึกกว้างเมื่อเทียบกับความยาวตัวถังนะครับ แถมยังมีประตูแบบสไลด์ด้วยนะครับ เปิดได้กว้างช่วยในเรื่องของการขึ้นลงนะครับ โหลดของได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนไทยชอบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิด สองแสน กว่าบาทที่WULINGเขาแย้มกับ Autolifethailand เป็นรถรุ่นนี้เข้ามานะครับ แล้วแถมถ้าเป็นรุ่นอัปเกรด คันนี้สามารถวิ่งได้ถึง สามร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับรถขนาดนี้นะครับ และความหลากหลายของWULINGไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เขายังมีล่าสุดที่เปิดตัวมาใหม่อย่างWULINGXingguang เจ็ดสามศูนย์นะครับ เรียกว่าเป็นรถ MPV เจ็ดที่นั่งที่ราคาเรียกว่าสุดช็อกมากๆนะครับ เปิดตัวในประเทศจีนเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ขนาดยังกับเอาผาดนะครับ แต่ว่าราคา สามแสน กลางๆนะฮะ เรียกว่าช็อกตลาดไปหนึ่งรอบแล้วในประเทศจีนนะครับ เป็นขุมพลังมีทั้งไฟฟ้าล้วน บี อี วี ที่วิ่งได้ ห้าร้อย กิโล แล้วก็ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ที่วิ่งรวมได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ นี่คือราคาที่ทำเอาทุกค่ายในประเทศจีนนั้นอ้าปากค้างมาแล้ว นี่คือการประกาศศึกที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ สำหรับWULINGในประเทศจีน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาสาธยายแล้วว่าเขาเนี่ยโหดแค่ไหนนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆ ถึงราคารถWULINGในประเทศจีนกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องความมั่นใจในบริการหลังการขายนะครับ ว่าจะแพ้ไม่แพ้คนไทยหรือไม่นะครับ การร่วมทุนในประเทศจีนของWULINGนั้น เขาร่วมกัน สาม บริษัทนะครับ ก็มี เอส เอ ไอ ซี General Motors แล้วก็WULINGนะครับ ร่วมกันในนามที่เรียกว่า เอส จี เอ็ม ดับเบิลยู โดยตรง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการยกระดับมาตรฐานโชว์รูม ศูนย์บริการ การ support อะไหล่ในประเทศจีนรวมถึงความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคในระยะยาวนะครับ ซึ่ง เอส เอ ไอ ซี ทุกคนก็รู้จักดีอยู่แล้วนะครับ มีแบรนด์ที่ใหญ่ในประเทศไทยอย่าง MG เป็นบริษัทรถยนต์ของรัฐบาลจีนเองเลย ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของWULINGนะครับ หรือว่า General Motors เป็นบริษัทรถยนต์สัญชาติอเมริกัน ก็ถือหุ้นWULINGอีกด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงแบรนด์อย่างWULINGก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนแบบดั้งเดิมนะที่เน้นขายรถยนต์ราคาถูกนั่นเอง ซึ่ง เอส เอ ไอ ซี นั้นถือหุ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาก็คือ General Motors ถือหุ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ตามด้วยWULING Group นะครับ ถือหุ้นเพียง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นนะครับ เอส เอ ไอ ซี จึงมีอำนาจควบคุมหลักในบริษัทร่วมทุน เอส จี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์WULINGแล้วก็เป่าจุนนั่นเองนะครับ เรียกว่ารัฐบาลจีนการันตีได้ว่าWULINGนั้นไม่มีทางเจ๊งแน่นอนนะครับ ทุกคนที่ซื้อหายห่วงแน่นอน เทคโนโลยีเขาก็ครบเครื่องนะครับ ได้ทั้งความเชี่ยวชาญทั้งในด้าน อี วี แล้วก็การบริหารเทคโนโลยีรวมถึงความเนี๊ยบในการผลิตมาตรฐานสูงจาก General Motors ที่ร่วมทุนถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โดยสรุปนะครับ เอส จี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ภายใต้แบรนด์WULINGนะครับ แล้วก็เป่าจุน โดยมี เอส เอ ไอ ซี แล้วก็ General Motors เป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุน เทคโนโลยี แล้วก็มาตรฐานการผลิตระดับโลกเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ใครที่ยังไม่ทราบเราก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ ข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือความจริงจังในการทำตลาดในประเทศไทย
ไม่มีตลาดไหนที่ใหญ่ขนาดนี้ละสำหรับอี วีแต่ที่จีนเนี่ยแข่งขัน
บริษัท WulingThailand นะครับได้กำหนดนโยบายหลักๆ
เพราะฉะนั้นยอดผลิตที่ได้
สาม ด้าน เพื่อยกระดับการบริการและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าโดยเขาแจ้งกับทาง
งาน ยอด อย่างรถที่เราเห็นบ้านเราเนี่ยประมาณล้าน
Autolifethailand นะครับ คือ
gap ตรงนี้การแข่งขันในจีนซึ่งเป็นตลาดที่ mature แล้วเขาเริ่ม
ราคาก็จะถูกด้วย backup หลังบ้านก็แน่นด้วย จะตั้งคลังอะไหล่ขนาดใหญ่เพื่อรองรับบริการหลังการขาย
ยอดเยอะแต่ ในอาเซียนเนี่ย
เพิ่มผลิตภัณฑ์พวงมาลัยขวาอีกสี่รุ่น
มองว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ผลักดันเรื่อง
เตรียมเปิดตัวไตรมาสที่หนึ่งถึงสอง
พอมาขายที่ไทย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ไม่เยอะ เรียกราคาได้
ปรับมาตรฐานโชว์รูมศูนย์บริการพร้อมขยาย dealer ครบ สี่สิบ แห่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ตลาดโตเร็วมากภายในเวลาแค่สามปี
ด้วยนะครับ ดังนั้น การมาของ WULING ครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าสงครามราคาไปแล้ว
จาก ปีนี้น่าจะเจ็ด ตลาดที่โตเร็วแต่ยอดขายของอาเซียนเนี่ย
เพราะมันคือการยกระดับความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยการมีสามยักษ์ใหญ่หนุนหลัง
ร้อยล้านคน ยอดขายที่จีน ถือว่าโต
คู่แข่งไม่ว่าจะเป็น EcoCar ญี่ปุ่นหรือแม้แต่
เพราะฉะนั้นแบรนด์นี้จะเข้า
อี วี ด้วยกันค่ายอื่น จะต้องมอง
โวเนี่ยตอนนั้นเรา
WULING ด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปแล้วจากเดิมนะครับ
ซึ่งก็เป็นครั้งแรก
นี่อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของรถแพงเลยก็ได้ถ้า WULING นั้นเข้ามาในประเทศไทยนะครับคำว่าลดราคาแพงนั้นอาจจะถึงคราวล่มสลายไปแล้วก็ได้ บทสรุปก็คือเตรียมพบกับสงครามราคาที่แท้จริงในปีหน้าได้เลยนะครับ ซึ่งการมาของ WULING นั้นอาจจะทำให้ค่ายญี่ปุ่นเล็กๆอย่าง Mazda หรือไม่ก็ Nissan เนี่ยอาจจะถึงคราวล่มสลายไปเลยก็ได้ เพราะว่าเห็นจากยอดจดทะเบียนในปีหลังๆก็ถือว่าน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ายยักษ์ใหญ่อีกค่ายหนึ่งของประเทศจีนอย่าง WULING ก็พยายามที่จะเข้ามานะครับ แถมบริษัทแม่ก็เข้ามาเองด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสงครามราคาที่แท้จริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็น่าที่จะมาอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แล้วราคาเริ่มต้นในประเทศไทยก็จะกดต่ำลงมาอีกด้วยน้ำมือของ WULING เลยทีเดียวสำหรับวันนี้เราฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ
ไม่มีตลาดไหนที่ใหญ่ขนาดนี้ละสำหรับ อี วี แต่ที่จีนเนี่ยแข่งขันกันโหดร้ายมากนะครับเพราะฉะนั้นยอดผลิตที่ได้เนี่ยเหมือนกับเป็นผลงานของโรงงานเท่านั้นเองคือกำไรเขาน้อยอย่างรถที่เราเห็นบ้านเราเนี่ยสมมุติขายล้านหนึ่งที่จีนอาจจะขายแค่หกแสนไอ้แกลบตรงนี้การแข่งขันในจีนซึ่งเป็นตลาดที่ mature แล้วเขาเริ่ม อี วี มาก่อนเราหลายปีมากยอดเยอะแต่ไม่มีกำไรในอาเซียนเนี่ยมองว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ผลักดันเรื่อง subsidy ออกมาพอมาขายที่ไทยเนี่ยหนึ่งคือคู่แข่งไม่เยอะยังเรียกราคาได้